อยากให้เล่าบรรยากาศในส่วนของการไต่สวนในวันนี้แล้วก็ผล
ก็ วันนี้นะคะเราก็มีการนำพยานทั้งสี่ปากเนี่ยประกอบด้วย อานนท์นำพานะคะในฐานะผู้เสียหายแล้วก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายสองคนนะคะแล้วก็มีอาจารย์ ที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับราชทัณฑ์เนี่ยหรือว่าเรื่อง การใช้โซ่ตรวนหรือว่าเครื่องพันธนาการเนี่ยมา เบิกความต่อศาลในวันนี้ด้วยนะคะก็บรรยากาศในห้องเนี่ยศาลก็มีการเปิดให้มีการให้พยานได้พูดถึงประเด็นที่เราที่เราเตรียมไว้หรือว่า โต้แย้งไว้สำหรับ การใช้เครื่องพันธนาการกับผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังหรือกับพี่อานนท์เนี่ย มาเป็นไปตามหลักกฎหมายยังไงบ้างนะคะมีกลไกระหว่างประเทศยังไงบ้างที่ที่ที่ มาชี้แจงต่อศาลในวันนี้อะค่ะใช่
แล้วสรุป
ค่ะก็ ค่ะ เดี๋ยวพี่ปือกับพี่หน่อยอาจจะช่วยเสริมค่ะ ก็ค่ะวันนี้ศาลมีคำสั่งยกคำร้องของทางผู้ร้องซึ่งก็คือทางอาจารย์ธงชัยวินิจกุลน่ะนะคะว่าคำร้องของเราเนี่ยไม่มีมูลให้ให้เรียกฝ่ายกรมราชทัณฑ์มาชี้แจงเพิ่มเติมในครั้งนี้ ด้วยนะคะ ค่ะก็เหตุเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นพี่หน่อยพี่เบือช่วยเติมค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะศาลได้ไต่สวนฝ่ายผู้ร้องนะคะ คำให้การของผู้เสียหายก็คืออานนท์นำภานะคะมีสาระสำคัญต่อการพิจารณาในเรื่องการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะซึ่งความเห็นของเราก็คือว่าการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักการสากลและที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะควรจะได้รับการพิจารณาว่ามี มูลที่จะเรียกฝ่ายอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาให้เหตุผลนะนะคะแต่ว่าศาลก็สั่งว่ายกคำร้องแล้วก็ ให้ เรานำเสนอขึ้นต่อศาลสูงขึ้นไปนะคะซึ่งก็เป็นขั้นตอนตามปกติของกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าคดีลักษณะนี้ค่ะเป็นคดีเรื่องเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสรีภาพของประชาชนนะคะการไต่สวนโดยพลันตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานมีเหตุผลสำคัญก็คือเพื่อที่จะยุติแล้วก็ป้องปรามการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเรื่องเสรีภาพในการใส่เครื่องพันธนาการอยู่ในห้องพิจารณาคดีนะคะเราก็คิดว่าทีมทนายก็จะปรึกษากันในเรื่องการอุทธรณ์ทั้งเนื้อหาข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายต่อไปเพื่อให้ศาลสูงได้พิจารณาหรือแม้กระทั่งการดำเนินการในมาตรการอื่นๆค่ะเพราะว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆที่นำขึ้นสู่การไต่สวนมีประโยชน์มากกับการปฏิรูปราชทัณฑ์มีประโยชน์มากในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะในห้องพิจารณาคดีของศาลในคดีอาญาที่จำเลยยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเป็นผู้กระทำความผิด ใน ที่นี้หมายถึงยังมีโอกาสที่จะอุทธรณ์ฎีกาในหลายคดีค่ะ
คิดว่าบทบาทของศาลสำคัญแค่ไหนคะกับกรณี กุญแจเท้าเครื่องพันธนาการ
พี่บือช่วยไหม
อีกครั้งนะครับคำถาม
บทบาทศาล
เออบทบาทของศาลนะคะสำคัญแค่ไหนกับเรื่องการใช้เครื่องพันธนาการของกรมราชทัณฑ์
บทบาท คือวันนี้พยานผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็น อาจารย์มหาวิทยาลัยนะเข้าให้การแล้วก็พูดถึงตัวอย่างของการพิจารณาคดีในศาลต่างประเทศ ประเทศแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมัน จะไม่มีการ มีการใช้เครื่องพันธนาการกับผู้ต้องขังคดีอาญาในศาล
ในห้องพิจารณา
อย่างไม่มี ดังนั้นเนี่ยวันนี้ประเด็นข้อกฎหมายสำคัญคือหลักรัฐธรรมนูญ เมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย ต้องถูกสันนิษฐานว่าไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิดจนกว่ามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดว่าเขากระทำผิด ดังนั้นจะปฏิบัติต่อเขาเช่นอย่างผู้กระทำผิดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งบัญญัติโดยรัฐธรรมนูญ แม้กฎหมายพระราชบัญญัติราชทัณฑ์จะให้อำนาจเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ใช้ดุลพินิจ แต่กฎหมายเนี่ยมันไม่ควรที่จะขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติของแม่บทกฎหมายคือรัฐธรรมนูญอันนี้คือประเด็นข้อกฎหมายที่เราจะต้องโต้แย้งประเด็นข้อเท็จจริงเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ การที่มีการตรีตวนคุณอานนท์ซึ่งยังไม่ได้เป็นผู้ต้องสาผู้ต้องหา จำเลยในคดีที่เสร็จเด็ดขาดมีคำพิพากษาว่ากระทำผิดจะไปปฏิบัติเช่นอย่างนั้นกับเขาก็เป็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญ นะแล้วเป็นเรื่องไม่สมควรเพราะว่าคุณอานนท์ไม่มีพฤติการหลบหนีเมื่อเขาได้ประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีเขามาศาลตามนัดทุกนัด
พี่หน่อยเติมเรื่องที่พี่
ต่อสู้คดีทุกนัดทุกคดี
พี่หน่อยเติมเรื่องที่พี่อานนท์เบิกความว่าแบบเหมือนถูกทำให้เป็น
ดังนั้นเนี่ยเหตุแห่งการจะ ใช้เครื่องพันธนาการจึงไม่มีเหตุอันสมควรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องโต้แย้งนะ แต่แต่ก็ขอบคุณศาลที่ให้โอกาส ฟังพยานของฝ่ายเราแต่เรายังอยากที่จะให้ ฝ่ายราชทัณฑ์น่ะมาให้ข้อเท็จจริงชี้แจงเหตุผลว่าเขามีเหตุผลอะไร มันถึงจะจะได้ประโยชน์แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงแล้วเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้หวังต้องขอบคุณนะครับที่มาติดตาม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะว่าในกรณีที่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางองค์คณะนะคะที่โอกาสให้ผู้เสียหายได้เล่าถึงความรู้สึกของตัวเองในฐานะที่เป็นจำเลยนะคะเป็นทนายความที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในชั้นศาลด้วยค่ะก็จะมีเนื้อหาที่สำคัญก็คือทนายอานนท์เนี่ยถูกใส่โซ่ตรวนหรือโซ่กุญแจเท้าที่เรียกว่าพันธนาการข้อเท้าเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดต่อต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทนายอานนท์ได้บรรยายหรือว่าได้พูดให้ศาลได้เข้าใจถึงผลกระทบทางด้านร่างกายก็คือบาดแผลเกิดขึ้นทั้งแผลที่เป็นแผลสด ที่อาจจะเจ็บในวันรุ่งขึ้นและจะต้องติดพลาสเตอร์หรือพูดถึงแม้กระทั่งแผลเป็นที่เกิดขึ้นจากการใส่โซ่ตรวนมาศาลทุกนัดโดยที่ได้ชี้แจงและให้ข้อมูลกับศาลว่าในแต่ละครั้งที่มีการใส่กุญแจเท้าเนี่ยไม่มีการแจ้งเหตุแห่งการใส่ตามข้อกำหนดของราชทัณฑ์นะคะและทนายอานนท์ก็ได้ทำให้ศาลแล้วก็ว่าทุกคนในห้องเห็นว่าวิธีการใส่โซ่ตรวนนะคะมันจะมีลักษณะที่เขาจะต้องพยายามลุกขึ้นยืนให้ตรง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะจำเลยที่จะสามารถต่อสู้คดีได้หรือแม้กระทั่งในฐานะทนายหากก้มลงเพื่อให้ข้อเท้าเนี่ยมีลักษณะ
ไม่บาดเจ็บ
ผ่อนและไม่บาดเจ็บเนี่ยจะทำให้เขาดูเหมือนสัตว์หรือเหมือนลิงนะคะก็เป็นเหตุผลที่เราเชื่อว่าศาลสูงก็จะรับฟังเหตุผลและข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นทางด้านร่างกายและจิตใจของผู้เสียหายเนี่ยเกิดขึ้นจริงทั้งความรู้สึกและ ต่อหน้าสาธารณะรวมทั้งเรื่องของการ ใช้ ข้อทีเรื่องของการใช้พันธนาการเนี่ยทำให้เกิดความอับอายและกรณีที่มีญาติหรือคนที่รักได้เห็นเนี่ยก็จะพบว่ามีบางส่วนเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้หรือลูกเองก็จะมาเล่นโซ่ตรวนซึ่งไม่เป็นสิ่งที่ทนายอานนท์คิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครในห้องพิจารณาคดีค่ะ